ตำบลบางกะดี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี แถวนี้เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมหลากหลายโรงงาน และมีคนต่างจังหวัดจำนวนมากมาทำงานที่นี่ นั่นก็หมายถึงผมด้วย หลังจากที่ลาออกมาจากที่ทำงานเก่า ผมก็ได้เริ่มงานใหม่ ส่วนใหญ่ผู้คนที่นี่จะเป็นพนักงานอุตสาหกรรมโรงงานประจำซะเป็นส่วนใหญ่ที่ต้องเดินทางจากต่างจังหวัดเพื่อสร้างอนาคตที่ดี และกิจวัตรประจำวันตลาดที่ทุกคนต้องมาเยือนก็คือ ตลาดนัดและอาหารท้องถิ่น ตามสไตล์ตลาดเราจะไปชมกันในตอนบูมบ้านนา เริ่มงานใหม่ปี 2024 วัยรุ่นอุตสาหกรรมการกราฟิกและตัดต่อ แต่เดี๋ยวที่จะมาเป็นเหมือนตอนนี้ก็เกือบชิบหายมาเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่หางานครับผม ซึ่งผมก็หางานมาประมาณครึ่งเดือนละตั้งแต่วันที่ 15 นะฮะสงสัยแห้งนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมหางานได้ก็โหค่อนข้างจะหลายค่ายเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ก็สมัครไปนะครับ ถ้ามีความหวังนะฮะ ก็แค่ 2 บริษัทครับ ล่าสุด ส่วนใหญ่จะเป็น graphic design editor นะครับ เป็นวิดีโอตอบกลับมาเพียงแค่ 2 ค่ายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้เลิกงานยามดี ซึ่งผมได้ทำงานที่ใหม่แล้วถือว่าจะเป็นลีกที่ดีนะฮะ ดีก่อนหน้านี้เยอะๆนะครับ ขอเลย ตอนนี้ เรามาอยู่กันที่ห้องของผมเองนะครับ ก็ นี่ครับห้องผมนี่จะเป็นที่อุตสาหกรรมบางกะดีนะฮะ ก็จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนในห้องของตู้เสื้อผ้าเนี่ยตู้เสื้อผ้าจัดระเบียบเป็นเรียบร้อยนะฮะ เข้ามาอยู่ได้สักประมาณเกือบจะ1 เดือนละทีนี้ก็ค่าเช่าก็ตกประมาณ 3,400 3,000 3,000 3,800นะครับผม อันนี้ก็มีโต๊ะทำงานของผมครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อมานะฮะ อันนี้เขามีให้ตั้งแต่แรกนะครับผม แล้วก็ iMac 2021 เครื่องดีเครื่องเดิมนะฮะ ก็ใช้มาถึงทุกวันนี้ครับ และส่วนนี้ก็คือมุมที่ผมไม่อยากให้ใครเห็นเท่าไหร่นะฮะ คือมุมถังขยะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะฮะ ไว้สลับกระหายน้ำ ผมซื้อมาสักประมาณ3แพ็คนะฮะ ก็สต็อกไว้เสมอ ก็จะมีเครื่องดื่ม มีขนมเสบียงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนห้องน้ำนะครับผม นี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะฮะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ก็ใช้ได้พอสมควร ก็ปกติจะอาบน้ำตอนเช้าตรงนี้ครับ นี่ครับมีประมาณแค่นี้ครับสำหรับการเริ่มต้นงาน จริงๆก็เริ่มมาตั้งแต่ถ่ายคลิปตอนนั้นก็ผ่านมาเกือบเป็นเดือนแล้วครับไหนที่เอากล้องไปทำงานด้วยเดี๋ยวไปถ่ายไปด้วยฮะแล้วเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศนะครับที่ BMK พบรักนะครับก็เป็นที่ทำงานใหม่ของผมเองนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นหัวหน้าผมนั่งอยู่นะครับตอนนี้เขา work from home อยู่แต่วันนี้เรามาทำงานคนเดียวนะครับซึ่งจริงๆเราทำทุกอย่างนะครับตอนนี้แล้วก็ส่วนใหญ่จะออกไปถ่ายบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับตอนนี้เราทำกับ post content review ต่างๆนานาครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของพนักงานสายกราฟิกและ marketing นะครับแต่ข้างล่างก็จะมีพนักงานอยู่ 3-4 คนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ครับอันนี้ก็เป็นพนักงานที่กำลังที่จะทำงานอยู่นะครับอยากขยันขันแข็งมากเลยนะฮะอันนี้น้องปรี๊ดครับน้องบีทส่วนนี้น้องกี้เป็นแอดมินนะครับ
เฮ้ยวันไหนนี่แต่งตัวดีๆมานี่ไม่ถ่าย
เออแล้วไอ้ก็ไม่ถ่ายนะ
มันไม่มีเวลาถ่ายโอ้เนี่ยครับประมาณนี้แหละครับแต่ทุกคนก็ขยันทำงานครับอันนี้หยกจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จะมีพี่หัวอยู่นะครับแต่วันนี้เขา work from home ครับผม
แล้วพี่หัวก็จะด่าเลยนะ
ครับตรงนี้จะเป็นแบบสวัสดิการพนักงานครับมีมาม่าแล้วก็มีขนมให้กินนะฮะแล้วตรงนี้ก็มีไมโครเวฟนะครับเผื่อเวฟอาหารได้แล้วก็เป็นน้ำดื่มเกลือแร่ครับที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะฮะแล้วตรงนี้มีตู้เย็นครับตู้เย็นจะเป็นไอ้พวกน้ำผลไม้ฮะกับนมเล็กตะซอยนะครับสามารถเข้าได้นะครับสปอนเซอร์
ไม่ค่อย พี่กี้พูดอย่างนี้เลยไหม
ครับก็ตอนนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยครับก็ปิดคอมปิดแอร์ครับผมแล้วก็ตอนนี้เราจะพาไปตลาดพูนทรัพย์ที่ผมชอบกินข้าวเป็นประจำนะครับราคาก็ไม่แพงเลยก็มาตรฐานทั่วไปของปริมณฑลนะครับผมตอนนี้เราจะพาทุกคนไปตลาดพูนทรัพย์กันครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงฮะส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานโรงงานครับที่อยู่กินอะไรตอนนั้นครับตอนเย็นๆเขาจะพามันมากินกับข้าวหรือซื้อข้าวไปกินห้องครับบางคนก็วันหยุดสัปดาห์ก็จะสังสรรค์นะครับถ่ายช่วงใกล้จะสงกรานต์นะฮะตอนนี้เราจะพาทุกคนไป ตลาดพูนทรัพย์กันครับ Let's go
ช่วงเดินทางหลังกลับบ้านรถค่อนข้างจะติดนิดนึงซึ่งรถค่อนข้างอันตรายนะเพราะผมก็ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ตลาดที่ผมชอบซื้อข้าวเป็นประจำและที่นี่ก็คือตลาดพูนทรัพย์
ตอนนี้เราอยู่ตลาดพูนทรัพย์นะครับเราจะมาหาของกินครับปกตินี่ผมจะหาของกินเป็นประจำนะครับวันนี้มาเดินกับคุณฟอร์แฟนฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆซึ่งบรรยากาศก็คนไม่ค่อนข้างเยอะครับเพราะช่วงนี้วันนี้เป็นวันเลิกงานนะครับต้องซูมเข้าไปใกล้ๆเราไปหาของกินกันดีกว่า
ที่นี่ของขายค่อนข้างจะหลากหลายเลยตั้งแต่ขนมปังไก่ทอดเกาหลีสไปซี่ และหมูกรอบเฮียชัยค่อนข้างจะชิ้นใหญ่ทีเดียวและมีซอสให้เลือกตั้ง3แบบ ที่ผมกินบ่อยที่สุดในตอนนี้และได้เยอะมากๆนั่นก็คือข้าวคลุกแหนมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะจุกๆเลยทีเดียวเชียว
ตอนนี้ก็มียำแหนมกับไก่เกาหลี40 บาทยำแหนม50นะครับหมูกรอบ240นะครับ